ก็ มือนี่ค่อยมาลุยตลาดอุดรเด้อ ฝากพรรคเปลี่ยนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยเด้ออย่าลืมเด้อเปลี่ยนได้เปลี่ยน ก็ตั้งใจจะเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างอะครับอย่างเรื่องแรกเลยที่ผมเห็นก็คือเรื่องหวยนี่แหละฮะเพราะว่าผมเห็นว่ามันไม่ถูกต้องแล้วก็เป็นธรรมอย่างคนค้าขายเนี่ยคนขายหวยเนี่ยไม่เคยมีอาชีพคนขายหวยเลยนะฮะเราเลยอยากให้มันเกิดขึ้นมาจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์คนหาเช้ากินค่ำคนที่ไม่ได้รับการดูแลพรรคใหญ่ๆเขาจะดูแลเรื่องใหญ่ๆผมขอเข้าไปเป็นตัวเลือกเปลี่ยนเรื่อง เปลี่ยนเรื่องที่มันไม่ดีอ่ะให้กับ คนตัวเล็กอะครับคนหาเช้ากินค่ำ จะมาหาเสียงนี่แหละฮะเป็นที่แรกครับของภาคอีสานครับ
ทำไมถึงเลือกที่อุดรครับ
ก็เมืองหลวงของหวยอะครับคนอาจจะนึกว่าเลยนะฮะแต่จริงๆแล้วหวยอยู่อุดรเยอะมากครับ ก็จากข้อมูลที่เรามีเราก็เลยเลือกที่นี่ครับทั้งหมดมีปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยฮะปาร์ตี้ลิสต์เราส่งประมาณสิบคนแล้วก็มีเขตอีกเจ็ดครับ
วันนี้มีอะไรมาฝากพี่น้องชาวอุดรมั้งครับอ่านโยบายของเราหลักๆ
นโยบายของชาวอุดรใช่ไหมฮะ
ครับ
ชาวอุดรก็คงจะเป็นเรื่องอาชีพคนขายลอตเตอรี่นี่แหละฮะเพราะว่าคนขายลอตเตอรี่ในอุดรเนี่ยเยอะมากนะฮะแล้วตอนนี้เมื่อคืนที่ผมสัมภาษณ์ก็เหมือนเดิมครับรับมาแพงรับเก้าสิบแปดบาทเราจะทำยังไงให้คนเหล่านี้ได้โควต้าอย่างทั่วถึงและเป็นธรรมไม่ต้องไปต่อแถวกด ทำยังไงให้เขาใช้เป็นอาชีพเลี้ยงชีวิตได้มีสวัสดิการที่ดีผ่อนบ้านผ่อนรถได้ ไม่ใช่แบบขายหวยแล้วก็ผู้ใหญ่บอกว่าเป็นแค่อาชีพเสริมครับคงเอาอาชีพคนขายลอตเตอรี่มาฝากชาวอุดรครับ
นอกจากนโยบายลอตเตอรี่แล้วยังมีนโยบายอื่นที่ จะ
หลักๆที่จะชูต่อไปก็คือ นโยบายของพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ครับแพลตฟอร์มออนไลน์ digital marketing ทั้งหลายเรื่องเหล่านี้อินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายเนี่ยควรได้รับการดูแลแล้วก็สนับสนุนควร คือเขาควรที่จะต่อสู้กับต่างชาติได้ไม่ใช่แพลตฟอร์มต่างๆที่ได้เอามาเอาเงินของเราเนี่ยเป็นของต่างชาติหมดเป็นของจีนเป็นของสิงคโปร์หมดของคนไทยไม่มีเลยทำยังไงให้เราสามารถต่อสู้กับเขาได้ทั้งในแง่ของภาษีแล้วก็แง่ของราคาต้นทุนครับผม สวัสดีครับ เหมือนกองสลากพลัสนะประเทศเราก็มีสิ่งดีๆได้นะผมจะดูแลประชาชนเหมือนดูแลลูกสวัสดีครับ
เอาขอเสียงพี่น้องชาวอุดรหน่อยค่ะ
อุดรอากาศดีนะไม่ร้อนเลย